ให้เปลี่ยนสุดเหรอน่าจะเป็นพลอยมันก็บอกว่าดี ดีมากลองมีสิครับ เอ็กเล็กตอบไลน์ผมนะผมถามว่าเฮ้ยกินข้าวกันเดี๋ยวดูคิวก่อนได้วันไหนคะผมเลยถามค้าอะไรมึงค้ากับใครไปน้อยใจพวกมันทำไมพวกมันมีชีวิตที่ดีก็ดีใจด้วย เอาว่าผมแม่งมาเข้าใจคำว่าพวกแกทำให้ฉันดูแย่ก็เพราะไอ้พวกนี้พูดถึงเพื่อนที่ไรแล้วแบบอารมณ์ขึ้นคือคนน่ะก็ถามกันเยอะไงเพื่อนกูแบบโฟกัสเริ่มเปลี่ยนอะไรเงี้ยมีคนอ่ะก็จะมาเพ่งเล็งที่เราไงไม่ว่าจะเป็นข่าวหรืออะไรเงี้ยแต่โดยส่วนตัวต้องบอกตรงนี้เลยว่าแบบไม่ได้ซีเรียสเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่มันพร้อมมันก็มีเองอ่ะคนก็จะมา ชอบพูดว่าแบบเฮ้ยเราอายุเยอะแล้วนะอะไรเงี้ยอายุเยอะก็จริงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มันก็ถ้าเกิดว่าใจเราหรือว่าเรายังไม่ได้ไปเจอใครที่แบบ ใช่แล้วพร้อมอ่ะ มันก็ไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องอายุเราว่ารอเมื่อไหร่ที่เวลาเจอหรือว่าอะไรก็ค่อยว่ากัน ไลน์ไปตอบหรือเปล่าถามแค่นี้แหละ เอ็กเล็กตอบไลน์ผมนะผมถามว่าเฮ้ยกินข้าวกันแล้วมันก็พูดอะไรรู้เดี๋ยวดูคิวก่อนได้วันไหนคะผมเลยถามค้าอะไรมึงค้ากับใคร พี่เปลี่ยนพลังโฟกัสอ่ะก็เปลี่ยนแหละ แต่ก็ยังรักกันดีเหมือนเดิมครับแต่ว่าแค่ไม่ค่อยได้คุยกันเท่านั้นเอง ให้เปลี่ยนสุดเหรอ ผมว่า น่าจะเป็นพลอยผมว่าเขาดูมีความสุขขึ้นนะ ดูแบบเขา happy ก็จริงๆก็ได้มีโอกาสแบบคุยไลน์กันจะนัดไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถามไปไงบ้าง มันก็บอกว่าดี ดีมากลองมีสิครับ เป็นเรื่องที่น่ารักครับพี่ ทั้งทุกๆคนเลยผมก็ยินดีกับเพื่อนๆ สำหรับผมนะผมว่ายังไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะแต่ว่าณตอนนี้มันก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอใครครับแค่นั้น แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ขวนขวายเป็นพี่นะผมก็ไม่เชื่อไอ้เกมกัน
ไม่มีจริง
อีเล็กค่ะ ตอบผมยังตอบค่ะเนี้ยพี่คิดว่ามันข้างก็ล่ะอยากแคปรูปให้ดูจริง ไม่น้อยใจพวกมันทำไมพวกมันมีชีวิตที่ดีก็ดีใจด้วย ไม่น้อยใจครับไม่น้อยใจใครเลยดีแล้วดีแล้ว พี่ผมเขินนะผมพูดตรง ผมรู้สึกขอบคุณเขามากกว่าแบบจริงๆเลยจากใจเพราะว่าแบบ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่สวยมากแล้วแบบเป็นนักแสดงแล้วแบบพูดถึงเราขนาดเนี้ยผมก็แบบรู้สึกเขินแล้วก็ขอบคุณเขาอะครับจริงๆขอบคุณเขามากๆแต่ผมว่าเขาสื่อไปในทางว่าสเปคผู้ชายในอุดมคติเขาอาจจะเหมือนผมมากกว่าไม่ได้หมายถึงผม เราก็โตขึ้นเนาะเราชอบคนที่มีทัศนคติที่ดีก็ชอบผู้หญิง สวยน่ารัก เหมือนเดิมแต่ว่าที่มากขึ้นเรารู้สึกว่าประสบการณ์มันก็สอนให้เราคุยกับใครมันต้องเคลียร์เปิดใจกันตั้งแต่แรกให้ดีอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นคนใจดีผมชอบคนใจดีชอบคนที่แบบมีความคิดคล้ายๆเราอย่างเงี้ยครับยอมรับความจริงได้อะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือสำคัญเลยนะ คือต้องไม่ติดโซเชียล ผมรู้สึกว่า โซเชียลมีเดียบางทีถ้าเกิดว่าคนวุฒิภาวะไม่ได้โตพอที่จะควบคุมอ่ะ ผมว่ามันง่ายต่อการที่จะทำให้อารมณ์เขามันไม่คงที่อ่ะไม่ stable คนที่ ติดโซเชียลมากๆแบบเล่นแบบเอาความรู้สึกเอาใจเอาความคาดหวังทุกอย่างไปอยู่ที่โซเชียลอ่ะผมว่าการจัดการอารมณ์ของตัวเองอ่ะจะไม่ดี อ๋อใช้เวลานานพี่อันนี้ผมพูดจริงนะตัวผมค่อนข้างแบบเป็นคนขี้สันโดษในระดับหนึ่งอ่ะผมเป็นคนแบบชอบอยู่คนเดียวอ่ะแต่ก็ถ้าเกิดว่ามีคนอยู่ข้างๆแล้ว happy ผมก็ไม่ได้เกี่ยงนะแต่ว่าเอามาพูดตรงลักษณะของผู้หญิงที่จะเข้าใจชีวิตผู้ชายแบบบางทีแบบชอบรักสันโดษหรือ แบบไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ยผมว่าโอกาสที่จะเข้าใจเรามันมีน้อย